ได้ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์สังเคราะห์กิจกรรมต่างๆรวมกลุ่มตรงนี้น่าสนใจ นะซึ่ง เชื่อมั่นว่าพวกเราที่เข้าอบรมตรงนี้ได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะฮะซึ่งอาจจะเป็นเทคนิคก็ดีเป็นวิธีการการนำเสนอก็ดีนะได้นะฮะผมเองก็มีโอกาสได้นั่งผมก็ได้นะครับในหลายๆส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสก็ ต้องนำไปใช้วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็น่าจะมีนะฮะวิทยากรนะครับ ของเราซึ่งทราบว่าก็ได้แก่คุณป๊อปแล้วก็ทีมงานตรงนี้นะครับมาให้ความรู้แก่พวกเรา นะตรงนี้ <coughs> ก็ อยากให้เป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาเมื่อวานก็มีปัญหาเยอะนะฮะปัญหาเรื่องของ network เรื่องของเครือข่ายแต่เราก็พยายามที่จะแก้ไขนะช่วยเหลือกันในการวันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้ามันสมมติว่ามันบังเกิดว่าปัญหาเรื่องอะไรต่างๆในติดขัดต่างๆเราก็นะครับลองดูนะครับพยายามช่วยกันในการนะฮะ ประเมินความเข้าใจที่ดีแล้วกัน ผมว่านะฮะวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ ขอเปิดนะฮะการสัมมนานะครับในวันที่2ของโครงการนะแบ่งปันความรู้นะสู่สังคมนะครับในวันนี้ก็ ขอนะฮะเรียนเชิญนะครับทีมวิทยากรนะที่จะมาให้ความรู้กับเราขอเสียงปรบมือให้กับทีมวิทยากรของเราด้วยครับขอบคุณมากครับเชิญครับ เชิญครับ
อย่าไปสนับสนุนหาอะไรคนเรียนบ้านลูกมีแต่ไส้แห้งผมบอกแล้วบ้านลูกเรียนมาเทียบมีแต่แห้งเลยก็อยากเป็นครู เป็นจ้างเขาทำงานเปิด